ก็รายละเอียดเราจะลงลงลึกไปถึงระดับตำบล ว่าดำเนินการไปขั้นไหนแล้วนะครับ หลังจากที่พี่น้องได้รายงานตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วแนะนำตัวเองแล้ว สำหรับ การแต่งตั้งคณะกรรมการลูกเสือชาวบ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ออกครับผม ถูกเชิญไปสองครั้งแล้วว่าไปตรวจสอบไอ้ อะไรพิสูจน์อักษรแล้วก็ พิสูจน์ไอ้ บุคคลหน่วยงานที่ใกล้เคียงที่เราลงไปว่าถูกต้องไหมจริงไหมแล้วเขาก็สอบถามก็คาดว่าอย่างช้าก็พรุ่งนี้น่าจะเสร็จใครคิดว่านะครับ ที่ช้าไปสักหน่อยก็ อยากจะเตะถ่วงเพื่อให้พะวงพร้อมด้วยทุกอำเภอทั้งอำเภอทุกตำบลจะได้ ออกมาพร้อมๆกันก็ต้อง
นะคะ ทุกคนก็ขอน้อมรับขอน้อมรับนะคะ ในสิ่งที่ดีๆวันนี้ที่ได้รับพรนี้ค่ะ
น้องลูกลูกลูกให้เราได้พึ่งพาอาศัยเหมือนกับที่เราได้พึ่งลูกมานะคะค่ะขอให้ทุกคน รัก เมื่ออยู่กันเหมือนเดิม ทุกๆครั้งนี่ปาดีใจมากเลยที่มาเห็น ลูกเสือเรายังยังเป็น ปึกแผ่นไม่ไม่ได้กระจายออกไปได้เลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตำบลบ่อยางนะครับ เป็นผู้ ดำเนินการนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็
ร่าง
ทางน้องอาภากรดวงหน่วยนะครับก็ได้ร่างเสนอโครงการ
กายแส ง ดวงดาวน้อยสกาว
นะครับ แล้วก็นำ
ส่อง
ร่างโครงการพร้อมด้วย
ฟ้าฟ้า
ประมาณการค่าใช้จ่าย
เด่น พราวไกลแสนไกล
นะครับ ในโครงการคืนสู่เหย้าลูกเสือบ้านในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ
ดัง
เบื้องต้นก็
โคมทอง
มี
ทองเรืองรุ่งในหาไท
การตั้งยอด ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับประกอบด้วยสมาชิกลูกเสือชาวบ้าน
ย เหมือน
ผู้นำลูกเสือต่างจังหวัด
ธงชัย
ซึ่งได้ประสานงานกับผมมาแล้วนะครับลูกเสือบ้านจังหวัดตรังจำนวนห้าสิบคน
ส่องนำจากห่วงทุกตน พายุฟ้า
นะครับ ของ จังหวัด พัทลุง
คลื่นโคม
ยังไม่ทราบของจังหวัดปัตตานียะลา
คุกคาม
ก็ยังไม่ทราบว่ากี่คนครับ แต่ว่าได้นำเรียนไปแล้วนะครับ
คืนลับยาม
สืบเนื่อง
แผ่นดิ
จากเมื่อ
น มืดมน
วันที่เก้า
ดาวศรัท
มิถุนา ที่ผ่านมานะครับชมรมลูกบ้านอำเภอระโนดได้จัดกิจกรรม
ธา ยังส่องแส
คืนสู่เหย้าลูกเสือชาวบ้านที่
งเบื้องบน
โรงเรียนระโนดวิทยาอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับ
ปลุก หัวใจ
แล้วก็
ปลุกคนอยู
อำเภอเมืองสง่ขลาก็รับ
มิไหว
นะครับ รับ
ขอเยาะเย้
จะจัด โครงการคืนสู่เหย้า
ย ทุกข์ยากฝากน้ำลำเค็ญ
ลูกเสือชาวบ้านอำเภอเมืองสงขลานะครับ โดยที่ประชุม ก็ได้มีมติ
คน
มอบหมายให้ชมรมบ้านอำเภอตำบลบ่อยางนะครับ
ยังคง
เป็นผู้ดำเนินการจัดหาสถานที่
ยืนเด่นโดยท้าทาย
พร้อมด้วยประมาณการงบประมาณ นะครับซึ่งประกอบด้วยหนึ่งค่าอาหาร
แม้นพื้นฟ้า
นะครับ ค่าน้ำแข็งเครื่องดื่ม
มืดดับเดือนลับละลาย
ประโยชน์ ซึ่งรู้ใจเป็นรายรับ
ดาวยังพราย ศรัท
กระจายมาตรการจากกองงาน
ธาเย้ยฟ้า ดิน ดาวยังพราย
ไทยค่ะ
อยู่จนฟ้ารุ่งราง
นายเกรียงไกรสว่างจิต ฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยนางทองจิตใจชาญยุทธค่ะ อาการอนามัยนางละอองภูมิอาจค่ะ
ขอเยาะเย้ยทุกข์ยากฝากน้ำลำเค็ญ
ฝ่ายสิ่งแวดล้อม พรปานแก้วค่ะ
คนยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้นคืนฟ้า
คนที่สองนางปราณีเวชพิทักษ์ค่ะ
มืดดับเดือนลับละลาย
คนที่สามนายวรเดชคำทัพค่ะ
ดาวยังพราย
ต่อไปนายรอยพงษ์ชัย่เจริญค่ะ
อยู จนฟ้ารุ่งราง
รองประธานคนที่สองนายเกรียงศักดิ์สรานุสงฆ์ค่ะ
ดาวยังพรายอยู่จน
รองประธานคนที่สามนางกันพิรมวรรณโลค่ะ
ฟ้ารุ่งรา
เลขานุการนางไพลินชัยสาลีค่ะ
ง
ประชาสัมพันธ์นางนิตยาเพชรรัตน์ค่ะ ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์นางหทัยรัตน์ชัยกลิ่นค่ะ เหรัญญิกนางกันพิรมวรรณโลค่ะ ผู้ช่วยเหรัญญิก นางนิรพันธ์เพชรสุริยาไม่ได้มานะคะ ปฏิคม ปฏิคมนี้ สุวรรณทัศน์ โอ้โทษ ขอโทษอย่างแรง วันก่อนวันก่อน
วัน
นางมยุรีสุรพิพิธ นายทะเบียน นางมนูนวิชัยดิษฐ์ค่ะ ผู้ช่วยนายทะเบียนนายวิรัตคงการ กรรมการฝ่ายการศึกษา นางปานจิตเลขากุลค่ะ ฝ่ายศาสนาจารีตประเพณีนางห้องธรรมชาติค่ะ ฝ่ายส่งเสริมอาชีพนางจงกลนีสุวรรณพักค่ะ นางสาวอีกแล้วเหรอ
ไอ้ผู้ร่างที่เราทำ